สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอกันกับน้องมนต์นะคะ ในคลิปอาจารย์โก้แก่จากนครพนมนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ฟันให้น้องมดศูนย์สามหาค่ะท่านผู้ชมนะคะ เม็ดเดียวอาจารย์ก็บอกว่าน้องมดเอาไปตัดเลนเดอร์นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขอะแค่ชุดเดียวนึงเนาะอาจารย์ให้มานะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะมื้อนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้มาตองวดแล้วนะคะท่านผู้ชมสิเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ เลขของอาจารย์นะคะ ไปได้ทั้งสาวไทยสาวน้อยแล้วก็สาวลาวนะคะท่านผู้ชมไปได้ทั้งสามแล้วก็สาวหุ่นก็ไปได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ผู้ใดมักแนวทางไหนก็เอาไปเลือกรับชม ไปเลือกหาเอานะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยเสียงเสียง เสียงบ่มาท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดสนใจครีมนะคะ ฝากอุดหนุนครีมในเด้อผู้ใดถือเลขแล้วนะคะท่านผู้ชมฝากอุดหนุนครีมน้องมดแน่ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ หรือว่าผู้ใดปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกโรคเกาต์ค่ะท่านผู้ชมนะคะน้องมดแนะนำทานแคลเซียมแคลแม็กค่ะ ปวดตามข้อกระดูก ข้อต่างๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ กระดูกทับเส้นโรคเกาต์นะคะโรคกระดูกพรุนนะคะ ปวดฟันก็ทานได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เป็นแคลเซียมผสมแมกนีเซียมเหมือนสาว เอฟ ซี โทรมาถามน้องมดว่าน้องมดแพ้อาหารทะเลทานได้ไหมทานได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะคะท่านผู้ชมนะคะ จะบ่มีส่วนอื่นเป็นตัวประกอบนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีแต่ แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะท่านผู้ชมแคลเซียมมันก็จะมีแต่แคลเซียมนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะแต่ว่ากินแล้วดีอีหลีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับฝากอุดหนุนน้องมดแน่เนาะค่ะเนาะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้น้องมดนะคะท่านผู้ชมน้องมดถือเลขน้องมดก็บ่ได้คิดทึนได้กำไรดอกค่ะท่านผู้ชมถือได้กำไร สามพัน ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะถือเลข สามหมื่น สามหมื่นห้านะคะถือลอตเตอรี่อีก หมื่นสองนะคะท่านผู้ชม <laughs> คิดเอาโลดนะคะ ว่าจะซื้อหลายปานใดนะคะท่านผู้ชมทุกอย่างคือการลงทุนจริง ๆ นะคะท่านผู้ชมเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ เอาเดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเบิ่งนำกันนะคะว่า อาจารย์โกแก่นครพนมจะให้มาเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปนำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะน้องมนจะพาท่านผู้ชมโทรหาอาจารย์โกแก่นครพนมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเข้ามารับชมรับฟังคลิปไปนำกันเลยเนาะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะถูกเยอะไหมคะ
โอ้อาจารย์ลงแนวทางให้อาจารย์ไม่ได้เล่นแต่ลงแนวทางให้เอฟ
อ๋ออา
ซี
อาจารย์ลงแนวทางให้ เอฟ ซี เฉยๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วงวดนี้เป็นยังไงคะ
วันนั้น
ค่ะ
งวดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ วันนั้นคือแบบเม็ดเดียวเลยเนาะศูนย์สามห้าอาจารย์ก็บอกว่าให้เอาไปตัดเล่นเอา
ครับ
เพราะว่าตัวเลขอาจารย์ให้มาแค่ชุดเดียว
ครับแล้วมันชุดเราบวกน้อยชุดสี่ตัวแล้วก็มันจะมี สามศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
กับศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
ถ้าตัดเล่นทั้งทางไทยลาวลอยเพราะว่าของอาจารย์มันจะรวม รวมได้ทุกเป็น ทุกประตูเลยทุกหน่วยทุกทั้งลาวทั้ง รัฐบาลไทย
ค่ะ คือของอาจารย์จะมา
แล้วเมื่อคืนอาจารย์ดู อาจารย์ดูหน่อยเมื่อคืนมันก็ยังออกกัน หนึ่งเก้าศูนย์หรือศูนย์เก้าหนึ่งนอน หน่อยอัน อะไรนะ ปกตินะไม่ปกติ
ค่ะ
ที่อาจารย์ให้ไปวันแรกที่ว่า หนึ่งสองเก้าก็พอดีแตกหน่อยอันปกติเหมือน่กัน
ใช ใช่ค่ะ แตกหน่อยปกติเลยเสียดายมากเลย
อ่า
หนูไม่ได้ หนู
สาม
หนูก็ว่ามันออกจะออกแต่หวยไทย
สามตัวไม่ต้องโต๊ะเลยตอนนั้นน่ะ แต่มันมันของของอาจารย์มันจะร่วมได้ทุก ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
มันจะร่วมได้หมดทุกอย่างทุกทั้ง ไต้หวัน หรือจีนเรื่องพวกหุ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนอาจารย์ดูมันจะออกตัวนี้แล้วตัวไหนเนาะดูก่อน เมื่อคืนก็เจ็ดสองแปดเพราะว่ามันออกลาวลาวอ่ะดิ ลาวเฉพาะกิจนะ
อ๋อ ค่ะ เมื่อคืนหนูก็
เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ เมื่อคืนหนูก็แตกลาวสามัคคีอยู่
เพราะว่า เจ็ดสองแปดมันออกสองรอบแล้วเลย
ค่ะ
ครับ แต่งวดนี้นะเอาใหม่เนาะ
ค่ะ งวดนี้เอา
ชุดนี้มันจะมีมันจะมีเจ็ดหางแต่เล่นได้ เริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบ จะเล่นได้
ค่ะ
เออ จะเล่นได้ยี่สิบวัน
ค่ะ
ไทยลาวนอย ทุก
ค่ะ
ไปได้ทุกอย่างป่ะ
ไปได้ทั้งหมดนะคะ
อยู่ในชุดเดียว เอ่อคัดไปได้ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุด นรกแตก
ค่ะ
นะ เอาเริ่มจดเลยไหม
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สองสี่หก
สองสี่หกค่ะ
ทำเป็นสามแถวนะสามแถวเพราะว่ามันจะมี ชุดแรกอาจารย์ทำไว้หกชุดแล้วหกตัวหกตัวจะมาแยกชุดสามตัวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ทำเป็นสามแถวนะคะ สองสี่หกค่ะ
แล้วก็หกเก้าสี่
หกเก้าสี่ค่ะ
แถวที่สองก็มีสามสองเจ็ด
แถวที่สองคือสามสองเจ็ด
ครับกับสามหกสอง
สามหกสองค่ะ
แถวที่สามจะมีหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้าค่ะ
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้าค่ะ
เลขล่าง สามห้า
ล่างสามห้า
กับสองสี่
กับสองสี่นะคะ
ครับให้แค่นี้ล่าง
ค่ะ
วันนี้ ทีนี้ตัดออกมา อย่างละสามตัวคือสองสี่หก
ค่ะ
แบ่งออกจากหกตัวเป็น เป็นสามตัวสองสี่หกแล้วก็หกเก้าสี่
ค่ะ
แล้วก็สาม สองเจ็ด
ค่ะ
สามหกสอง
ค่ะ
หนึ่งหกห้า
ค่ะ
ศูนย์สามห้า
ค่ะ
เพราะว่าคำคำนวณออกมามันก็ได้ศูนย์สามห้าเหมือนงวดที่แล้ว
ค่ะ เมื่อที่แล้วอาจารย์ฟันที่ให้หมดชุดแรกเลยคือศูนย์สามห้า
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะจะให้ ชุดเดียวเท่าถึงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ ชุดนี้ออก
ไล่ถึงวันที่ยี่สิบและจึงต่องวดใหม่ไปเลย
ค่ะ
ครับ
ก็คือชุดนี้เล่นได้ทั้งฮานอยทั้งลาวแล้วก็ทั้งรัฐบาลไทยใช่ไหมคะ
ครับทั้งลาวทั้งหุ้นอะไรเล่นได้หมดทั้งนั้น ลาวเฉพาะกิจและลาวพัฒนารัฐบาลไทยมันไปได้หมดนะ
ค่ะ
นี่ของอาจารย์จะไปได้หมด
ค่ะเรื่องของอาจารย์จะไปได้หมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่อย่าอย่าขึ้นเบอร์โทรของอาจารย์ขึ้นหน้าจอเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ของอาจารย์ ไม่น้อยนะล้านกว่า คนนะผู้ติดตามล้านกว่าคนนะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะรับสายไม่ไหว
อ๋อ เดี๋ยวจะรับสายไม่ไหวใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างนี่คือเน้นสามห้ากับสองสี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
สอง
แล้ว ถ้า ถ้าคนทำทง คนสุดท้ายแล้วจะย้ำย้ำให้ไม่เกินวันที่สิบห้าจะย้ำมัน เป็นเน้นตัวเน้นให้นะ
ค่ะ
ในในหกหางนี่นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สำหรับแนวทางนะคะ วันนี้อาจารย์คิดว่าฮานอยจะมาตัวไหนคะ เป็นพิเศษ
วันนี้นะ
ใช่ค่ะ ของวันนี้
ให้ให้ลอง ให้ลองดูหกเก้าสี่ก่อนนะ
หกเก้าสี่ใช่ไหมคะวันนี้
แต่แต่ก็ไม่ฟันธงหรอกเพราะว่ามันส่วนมากมันจะมาน้อยเอ็น ปกติ
หกเก้าสี่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หนูเผื่อหนูจะเพราะว่าหนูชอบ
ครับ
เล่นฮานอยไง หนูก็เลยถามอาจารย์ไว้เผื่อจะไม่ติดไว้
มีสอง สี่หกกับหกเก้าสี่
สองสี่หกกับสองกับหกเก้าสี่นะคะ
ลองดู
ฮานอยวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สำหรับแนวทางนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเรามาย้ำกันอีกทีนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์โก้แก่นครพนมนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่แล้วอาจารย์ให้น้องมดมา ศูนย์สามห้า ครั้งแรก เม็ดเดียวเลยอาจารย์ก็บอกว่าให้น้องมดเอาไปตัดเอานะคะท่านผู้ชมสถิติใส่สถิติน้องมดหลายแห้งนะคะท่านผู้ชมคือจังที่น้องมดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมว่าสถิติมีทั้งงวดใหม่งวดเก่าเพราะว่า เป็นหยังคือ หลายงวดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าให้หลายงวด เก็บไว้สถิติไว้หลายงวดเพราะว่าเพื่อที่จะเอา มาเปรียบเทียบกันได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเดี๋ยวหา สถิติอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเห็นแต่ของงวดก่อน งวดนี้อยู่ไสเนาะ หวยล็อกเข้ากับเขาชุดแรกนะคะท่านผู้ชมชุดที่สองที่ว่าชุดตัวจริงนะบ่เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะ เข้าตัวปลอมนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับหวยล็อกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะอดังอำนาจเจริญงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะเพราะมันก็จะรุดเนาะเพราะว่ามันกะเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ เอาเดี๋ยวจะหาสถิติอันเก่าขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเขามารับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็จะมีสอง สี่ หก หก เก้า สี่ สาม สอง เจ็ด หก สาม หก สอง หนึ่ง หก ห้า แล้วก็ศูนย์ สาม ห้านะคะ ข้างล่างเน้นสองหางสาม ห้าแล้วก็สอง สี่นะคะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมมักตัวใดกะไปหา อ่าลอตเตอรี่ไว้นะคะท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะข้างล่างนะคะสามห้ากับสองสี่บ่แน่ว่าสองสี่งวดนี้อาจจะมาก็ได้นะคะท่านผู้ชมวันนี้บ่มีคิวนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เอาจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีมงานของเรานะคะ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวน้องมดไปให้ท่านผู้ชมที่หน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ